สวัสดีครับ ผมปีนัทอภัยศรีนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานเครื่องมือวินิจฉัย รุ่น Doctor API นะครับ โดยทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันบน Android นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสาธิตประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือรถนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda รุ่น Dream Super Cub นะครับ เป็นเทคโนโลยี step ห้า สอง ก็คือ ตัวเครื่องมือวินิจฉัยนะครับ Diagnostic Tool รุ่น Doctor API สาม เป็นโทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ รองรับตั้งแต่ Android เวอร์ชันสี่ ขึ้นไปนะครับ สิ่งแรกนะครับ ให้เราทำการติดตั้ง ตัวแอปพลิเคชัน ให้เราเข้าไปที่ Play Store ก่อน แล้วพิมพ์ Doctor API หลังจากที่เราพิมพ์จะปรากฏไอคอน Doctor API ให้เราทำการคลิกเลือก แล้วก็ติดตั้ง ระบบจะทำการติดตั้งก็ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง นาที หลังจากที่ทำการติดตั้งเสร็จ ที่หน้าจอตรงเดสก์ท็อปของโทรศัพท์นะครับ เป็น Doctor API อันนี้แสดงว่ามีการติดตั้ง ตัวแอปพลิเคชันสำเร็จแล้วครับ ต่อมาขั้นตอนในการทำงานนะครับ ร่วมกับ ตัว Doctor API อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการปิดสวิตช์ Off Run เอาไว้ที่ตำแหน่ง Off แล้วก็ ทำการเชื่อมต่อสาย ตัวลิงก์เข้ากับปลั๊ก service ของรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้เนี่ยในส่วนของ Honda เนี่ยปลั๊ก service จะเป็นสีแดงๆ เป็นปลั๊กบริการ ให้เราทำการเชื่อมต่อ connector เข้าไป เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้วก็ให้เราเปิดสวิตช์ Off Run สังเกต ที่ตำแหน่งของตัว Doctor API เราก็จะมีไฟจ่ายให้กับระบบก็จะขึ้น แอล ซี ดี ขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็ผมจะสาธิตในส่วนของการใช้งาน โปรแกรมว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างครับ ให้เราคลิก ที่ตรง Doctor API ตรงแอปพลิเคชัน สิ่งแรกที่เราจะต้องเลือก ที่ภาษาก่อนนะครับ ในที่นี้ผม ใช้ภาษาไทยในการแสดงผล สอง เลือกโมเดลของรถ ที่จะทำการเชื่อมต่อ เราใช้รถของ กลุ่มตระกูลเวฟร้อยสิบ step ห้า ก็อยู่ณตำแหน่งที่ห้านะครับของตัวโปรแกรม กดเลือก หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการต่อเชื่อมระบบปฏิบัติการ ระหว่างตัว Doctor API กับตัวโปรแกรมให้เราเปิดบลูทูธแล้วก็ค้นหาตัวโมดูลตัวนี้นะครับให้เรา search เพื่อทำการค้นหาสำหรับการเชื่อมต่อครั้งแรกระหว่างตัว Doctor API กับตัวโทรศัพท์ตัวบลูทูธโมดูลเนี่ยก็จะขึ้นอักษร no นะครับสำหรับครั้งแรกที่ไม่เจอกันก็ให้เราเลือกตำตำแหน่งตรงนี้ ในตัวกล่องของ Doctor API ของเราเนี่ยก็จะมีตัวโมดูลที่ส่งสัญญาณบลูทูธเข้ามานะครับพอเราเปิดดูเราก็จะรู้เลยนะครับวิธีการให้เราดูที่ตัวรหัสที่อยู่ตรงนี้นะครับจะตรงกันกับตัว Bluetooth device นะครับเมื่อตรงกันเราตรงนี้ก็คืออยู่ที่ตรงนี้นะครับอพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยหากการเชื่อมต่อสำเร็จให้เรามาดูที่ตัว Connect to Honda นะครับเวฟตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับของตัว Android นะครับตัวนี้ก็คือเกจมีเกจมีกราฟแสดงผลอย่างต่อเนื่องข้อมูลแสดงผลที่เป็น text นะครับแล้วก็ระบบวิเคราะห์การทำงานของตัวเครื่องยนต์โหมดเลือกเลือกภาษาแล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับผมมาดูที่การแสดงผลตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้มาที่ส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะมีอยู่เกจอยู่ห้า ห้าตัวด้วยกันนะครับตัวแรกก็คือตรงตรงนี้นะครับก็คือเป็น เอ เอฟ อาร์ ก็คือเป็นแสดงผลการทำงานระหว่างส่วนผสมของอากาศต่อน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเกจตัวที่สองก็คืออุณหภูมิเครื่องยนต์ตัวที่สามก็คือรอบของเครื่องยนต์ C ก็คือฝั่งขวาบนก็คือแบตเตอรี่ระดับแรงดันของแบตเตอรี่ห้าก็คือตัววัดแรงดูดของอาอากาศ ไอ ดี ที่ยังเข้าไปยังห้องเผาไหม้นะครับในที่นี้นะครับของเทคโนโลยี step ห้า ของ Dream Super Cub จะไม่มีเซ็นเซอร์ตัว Map Sensor นะครับตัวแรกตัวที่สองนะครับคือกราฟวัดความต่อเนื่องเมื่อเราเปิดดูนะครับตัวนี้เนี่ยจะเราสามารถที่จะเลือกการแสดงผลได้สี่ข้อมูลด้วยกันนะครับตัวแรกก็คือจะโชว์ความต่อเนื่องของ อาร์ พี เอ็ม ของความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับตัวที่สองโชว์ระดับแรงดันแบตเตอรี่นะครับตัวที่สามโชว์อุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับตัวที่สี่ก็คือโชว์แรงดูดหรือ Map Sensor นะครับในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างก็คือใช้ความเร็วรอบของเครื่องยนต์นะครับเสร็จแล้วเราก็ออกต่อมานะครับดูข้อมูลนะครับดูข้อมูลแล้วก็เปิดที่ตรงนี้ข้อมูลที่แสดงทั้งหมดนะครับจะถูกดึงมาจากตัวกล่อง อี ซี ยู ของตัว Standard นะครับก็จะมีความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับตรงนี้อุณหภูมิเครื่องยนต์ตำแหน่งของลิ้นปีกผีเสื้อนะครับเวลาในการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงองศาจุดระเบิดระดับแรงดันแบตเตอรี่ ส่วนผสมอากาศต่อน้ำมันเชื้อเพลิงก็คือตัว เอ เอฟ อาร์ นะครับ การปรับชดเชย การฉีดระยะสั้นก็คือตัวค่า trim ที่เป็น short trim fuel therm นะครับ อีกตัวนึงก็คือค่า long trim fuel therm ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ closed loop นะครับ โดยที่จะรับสัญญาณจากตัวออกซิเจนเซนเซอร์มาทำการประมวลผลและทำการปรับตัวเองอัตโนมัตินะครับ สี่ ก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือตัวปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อดูสถานะว่ามันทำงานหรือไม่ทำงาน ตัวสำคัญตัวหนึ่งนะครับที่เราจะต้องพิจารณาดูก็คือโหมดเลือกระดับความสูงเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ ตรงนี้เนี่ย ข้อมูลที่ จากสเปคของเครื่องยนต์เนี่ยในการปรับเซตจะมีอยู่การเซตโหมดระดับความสูงออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ สี่ โหมดด้วยกัน โหมดที่หนึ่งก็คือระดับความสูงเหนือระดับน้ำทะเลก็คือ ศูนย์ ถึง
สองพัน เมตร
โหมดที่สอง
สองพันถึงสองพันห้าร้อยเมตร
โหมดที่สาม
สองพันห้าถึงสามพันห้าร้อยเมตร
ก็โหมดที่สี่ก็คือโหมดสุดท้ายคือ
สามพันห้าร้อยเมตร
นะครับขึ้นไป ส่วนบ้านเรานี่คือสูงสุดคือบนยอดดอยอินทนนท์ก็คือประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมตร ก็สูงสุดก็คือใช้โหมดสามนะครับ สถานะการตรวจสอบแล้วก็ ไฟแสดงสถานะความผิดปกติของเครื่องยนต์นะครับ นี่ตรงนี้คือข้อมูลทั้งหมดที่โชว์ครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ตัวต่อมาคือ Engine Check นะครับ ก็คือระบบวินิจฉัยความผิดปกติของตัวเครื่องยนต์ มันแบ่งออกเป็นสองโหมดด้วยกันนะครับ โหมดในการอ่านข้อมูล ตัวนี้เนี่ยจะอ่านข้อมูลสภาวะรหัสผิดปกติของเครื่องยนต์ขึ้นมาโชว์นะครับ อีกตัวนึงก็คือก็คือลบข้อมูลความผิดปกติที่อยู่ในหน่วยความจำหลังจากที่เราทำการปรับปรุงแก้ไข เรียบร้อยแล้วนะครับ
Next, sex get rougher when it come to the nut buster, pussy crusher, black nasty motherfucker. I don't chase them, I replace them, and if I'm caressing them, I'm undressing them. Fuck what you heard, who's the best in New York? Fulfilling fantasies without that nigga Mister Raw. Or tattoo, I got you wrapped around my dick, and when I'm done, I got the split. Shit.
Yeah. Bad boy, baby. Ralph Tresvant, Biggie Smalls. Listen. Yeah, baby. Oh, listen to me. Oh, yeah.